วัสดีจ้าสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พอกับสองน้องอัมพี่น้องเอ๋ยยามเช้าๆเลย
สวัสดีปะลุง
มื้อนี้มาบ้านน้องแคนพี่น้องเอ๋ย มาแต่เช้าก็ยังบ่ทันพี่น้อง เพิ่นทอดไข่แล้วแล้วอาสันมีแต่ว่าสิท่ากินข้าว ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
กูลงเสือมึง
เอ้า <laughs> น้องแพตติลงเสืออ้ายโห
อีแม่นี่ใช่สิคะ
เสือสีเหลืองนี่คือสิมักคักเนาะ เสืออัน เจอำมาลาซื้อให้ได้น่ะ
แพทแพทเอา
ทางนั้นก็แป้งรถให้ลูกพี่น้องเอ้ย
เมียนนี่กูได้เมียนแล้วกระทาง
แป้งรถให้ลูกสาว
กูมีแล้ว
มันมันเป็นอะไรคือว่าแป้งบ่น่ะ เออบีแตก
เคลื่อนละกิกเลย
อื ม จังแม่นเนาะ อืม
กูได้ไปโรงเรียนนี่
จ้า
บอกว่าดีลอยก็มา
โดย
สบายดีปะลูก
อืมน้องแพตตี้กำลังนุ่งเสื้อผ้า
สวัสดีปะลูก
เนย นุ่งเสื้อผ้ากำลังเกียมจะไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย นางก็ได้ อืม
ขี่เลยขี่เลยขี่มาเท่านั้นเกือบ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 ขี่ออก
หึ กิ่งออก <laughs> กิ่งออกบ่ไอเคนดีใจบ่ได้งัวนะ
ดีจ้ะ
จูงอยู่
จุ๊บวัว
จูงงัวจูงงัวกินหญ้านะ อืม
น้ำตาง่วงเขา
มาทำจูงงัวกินหญ้ามาแล้วก็
แค่น้ำตาง่วงตกแทน
ผื่นนะเนาะ หึ
น้ำตาง่วงตก
น้ำตางัวตกเอ้าคือว่าจังสั่นลูก มันเป็นอะไร
กี่หอดพระเจ้า
หึ
กี่หอดพระเจ้า
กินฮอดผู้เจ้าอ้าวเปลี่ยนเจ้าละเด้ ผู้เจ้ากับไอ้แค้นและบ้านนี่นะ แม่นละวะ แม่นบ่ เออ <laughs> ปีนออกคอเสือน่ะใส่คอเสือเจ้าน่ะ คอเสืออยู่ไสเออ โอ้ยมันนี่สวยเด้อน้องแพตตี้
โต
จินตกโตง มาลงมากินข้าวลูก
เนื้อกินอิ่มแล้ว
กินอิ่มเลย ยังแต่ไอ้แค้นยังพันกิน
กินไข่
อืม
ไข่ดำ
อืมกินไก่สีดำเป็นยังคือสีดำ
มันไหม
ไปไหม <laughs> ไผ่ทอดนะลูก
แคน
หืม
เจ้าอะไรแหละ เจ้า
<laughs> น้องแพตตี้ <laughs> ทอดไข่ไหม
มาดี
อืมทานอยู่
สร้างเจ้าแหละ
ใช่ เอา
ใช่ไง
<laughs> น้องแพตตี้เฮ็ด ทอดไข่โอ้ยแซ่บผู้ดีกรอบ โอ้ ไอ้แคนกินมาแล้วแล้วก็ เฮ็ดกินเองบ่ลูก หึ
โทษเอาใหม่
หึ ทอดเอาใหม่เลย มันเป็นหยังลูกนะ
โรงเรียนจะแรงอ่ะ
อืม
พอครูบอกว่าให้ผักผ่อน
อืม
พอครูไปวิ
อืมพอครูไปเวียก พอครูไปซุ่มอยู่เมือง พ่อกำลังไปซื้ออันบีรถ มาสอมให้ลูก
ฟัง
ไปจองรถถีบเขาพารถถีบล้ม <laughs> เบิ่นบ่หายบ่
หรือ
เออ
ชื่อ
<laughs>
มาตกใจ ไข่
แล้วบ่ดื้อบ่
เน่าจัก ดีเด้อ เล่นไม่บังด้วยไข่ดาวจัก
ใช่ลูก
เจ้ากระดมบ่
หืมบ่ได้เน่าลูก อืม นั่นเด้
ใส่ทงกุ้ยเนี่ยเอาออกก่อน
นั่นเด้
ชุริต้นเบิดหอมเป็ดชองโต
<laughs>
มันเหบกิน
อืม
แต่เก่าเลยเฮ็ดเลยตามน้ำไหลมันเหบกินจนเบิด
อืมให้กินไข่มันบ่
กินเบิดนะเล็กเบิดหมด
อืม
เขามันหิวบุเกลือมัน
อืม ได้แล้วแตกแล้วบุ้งบัดนี้
ปุ้ง
พา น้องแพตตี้ ทำตัวงามเถอะลูกสวยจังเลยเออ
ไปรีบไปลูก
เด้อ โอ้ อืม อืม อืม
ลูกแม่แพ้
อืม สวยในวันนี้
มันก็ลูกไผ่
เอ้า <laughs>
บูจักสิพ่อ
เออ รู้จักซะบ่ว่าซั่น องุ่นไปองุ่นบ่ดื้อบ่ลูก หึ
บ่
บ่ดื้อ
ตกตัง
ตกตัง <laughs> บ่ดื้อหรอกตกตัง <laughs> องุ่นตกตัง เพศอะไรจังตกตัง
เบิ้ลขึ้น
<laughs> หายบ่
ก็ให้แหละ
อืม
บ่ได้ให้
<laughs>
ก็ไปเราต้องไปโรงเรียนอ่ะบนนี้ตกตัง
สองจก อืม องุ่นไปโรงเรียน
ไปเลย
ตอนนี้น้องแคนกำลังจะทอดไข่
ไปแล้วเอาน่ะ
องุ่นยังบ่ทันไปกำลังแต่งเครื่อง องุ่นกำลังกินข้าว เตรียมเครื่อง
จะหลุดมาก่อน
เอารถเมื่อแล้วก็กระเจ้าก็ไปโรงเรียน
ว่าเหนียวหลายเด้
อืม <laughs> อืมแม่น
ถ้าใส่เต็มๆนี่คือสิเต็มถึง ตา
ฮะ
นางเตียงเพื่อนตา
เออ
เรียกเรียนกูแหละนะกูไปทั้งวัน
บ่เอออีหลามาน้ำลาวบ่
มันตา
อืม อืม
ไปเป็นคนไปเรียนมากูมืดแต่ง
อืม ไผไผเอากับมาไผชวนกับมา มานำเจ้าพยานเขาเจ้าไปขายบ่ หึ
เขาเอาไปขายอะไรเป็นไหน
อืมใครเลยเห็นอะไรจ้ะ น้องมวยบ่เคยเห็นอาก็ยังมานำ <laughs> ไอ้แค้นได้ซะ ฮะไปแต่น้ำพอนะ
แค่พอ แค่พองไป
ผู้อื่นน่ะบ่ไปบ่
แค่พองไปแค่แคน
บ่ลูก อืม
ไปอยู่เพื่อน
อืม
เห็นยัง
เอาไว้ไว้มันไข่นะ
กินกับประเทศแบบนี้ใต้แล้วกันเบิดแหละ
น้ำมันน้อยลูก
ถ้าบอกลูกแพ้
ขะล้นเจ้าขะล้นอันนั้นน่ะเจ้าขะล้นน้ำมันนะลูกเออ น้ำมันมันน้อยมันก็เลยดำทางข้าง
อ้าวพวกนี้ลงเลย
ล้างมือลูก มันสิอืมอย่าไปใส่ใจเสือเด้อลูกอืมมือนะ นิ้วมือก็สะอาดเด้อพี่น้องขาวจั๊วะ ตอนนี้น้องแคนกำลังจะทอดไข่
ทอดอะไร
ไม่ได้ใส่กระเทียมบ่ลูก อืม
ดูอะไรเต็มถ้วย
อืม
ฮะ
เป็นตาชีแซ่บหอมแล้วในตอนนี้
แพตตี้
อืม
แพตตี้เรามีช่องเชียวอ้างว่าว่า
อ่า
มาช่องฟรีพนันเด้อของเราเด้อ
อืม
บอกแค่รู้ไหมบอกให้จูบแก้มก็จูบ
บ่จูบนู่นนายแม่นบ่บ่จูบนะ
เราจูบอยู่ในนี้เราไม่ได้อัดคลิปว่า
อืม ขอยเห็นเด้อ แม่นบ่ไอแคน เดี๋ยวอันจังน้อยสิเปิดให้เบิ่ง เออ
ให้แค่เห็นก็เอง
เห็นแล้ว อืม
ทำอะไรให้เบิ่ง
อืม ไหนคือว่าบ่จูบแก้มซะ เอ๊ะน้องกติบ่เห็นแสดงบ่เห็น
เขาเอาออกไป
เบิ่งดูหาใครเบิ่งดู
อืม อร่อย
ชุบอะไรเนี่ย เรือเรือผักกระป๋องอันป้องหนึ่งต้มชินะเลย
<laughs> ให้กันสด
ชินะตัวสีเต็มบ่
เออสุกแล้วในตอนนี้ก็ได้
ไข่เน่ามึงนี่
ไข่เน่าป่าวะ บ่ใส่กันลูก เอาใส่ถ้วยใหม่ก็ได้ อืมทำลายแล้วพี่น้องเอ้ย ทำลายกับไข่ ตักใส่ถ้วยลูก
จำมา
แม่นบ่น้องแคน
เจาะไข่ทองดา
เอิ้นปลาลูกกินข้าวนะแม่ลูก
เด้อไปเลยกินไข่เด้อ
กินทอดไข่เด้อ
ไข่ดำ
บอยแม่ อีแพ้ก็เอิ้นแม่แพ้
มึงเอิ้นพอมึง
แพ้พอคือเขาอะไรแล้ว
อืม อื ม <laughs>
เอ อไว้คือขาวเลย มาเด้อไปแพ้กินไข่เด้อ
อืม เด้ยเอ้ย
อ้ามึงกิน
นั่น อืมกินลูก
เอิ้นแม่อ้ำนะแม่
จนน่ะช่วยปองเฮียนได้อลูกอ่ะ
เออมือมัน
อืมน้องเคน กินข้าว
เอาไปไล่มันกินข้าวน้ำร้านเด้อ
โดยสาวบัวลายจะได้กินหรือบ่ แล้วลมโทรศัพท์ลูกล่ะ
เอิ้น แม่อัมมี่แหละ
ฮะ
เออแม่
เอิ้นแม่อามีบ่ลูก
อะดู
อ่ะกินลูกล่ะ
เอาแม่ไปกินข้าวน้ำร้านเด้อ
โดย อืม
ไอ้ไอ้ตาบอกงูกูบ่ได้
เอา <laughs>
เรื่องกินของดีเลยล่ะ
เออ <laughs>
มาแค่เย็นในต่างครับ
ครับ
อ่ะกินลูก
ครับหยัง
จะมาไปโรงเรียน
ครับบ่แมนตั้งสองขี่เลย
อืม อืม
กลายเป็นนาจน
อืม
พาเฮาขิงกับแค่ได้ดอกคุณทาง
อืม
คุณทางแดง
อืม
หนังหน้ารถนานเที่ยวจะกระดงกระคอ
อืมเที่ยวแต่ลงตะคอง
เขาแค่โกดวินัยอยู่ตะคอง
อืม เอาพี่น้องเฮาสิได้อำลาพระจากพี่น้องไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ
ไว้ไปลุง
โดย
ปลาลู
จ้า สบายดี
ช่องน้องอามี่เด้อปลาลูช่องซาบัวไลเด้อปลาลู
โดย
หาเชือกไอ้หน่อยได้ปะลุง
โดยเออจบ โด ย
ช่องน้องอ้อนเด้อปลาลู
โดย บ๊ายบายพี่น้อง พบใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดี
ดีปะลุงสวัสดีปะ
จ้า
บอยนี่เด้อปลาลู
ลุง
โดย
ส่งมามือเด้อปะลุง
ฝากส่องบ่าวลุงบอยในเด้อปะลุง สบายดี